เพิ่มอัตราปรากฏคุณสมบัติพิเศษด้วยเหรอ เฮ้ย จริงดิ เอาเยี่ยมไปเลย โอเค โอเค ใช้อันข้างล่างนะ เอานะ 1 2 ฮึบ โอเค ยังไงครับ 1 2 3 เฮ้ย มาว่ะ เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมก้าวจากGRIZZ STUDIO ของเราเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรก็ไม่รู้เลยสัตว์ไม่เด็ด ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ตอนแรกผมกะว่าจะทำคลิป ออฟหมวกไอ้ Racing Cap ใช่ไหมมันก็กลายเป็นคลิปสอนทำ Battle Pass ไปแทนเนาะไอเวน แม่งอย่างหนัก ผมทำต่อเนื่องนะแต่ว่าคลิปมันอาจจะลงไม่พร้อมกัน เพราะว่ามันต้องมีช่วงเวลาแบ่งบ้างอะเนาะ ต้องมีช่วงขั้นๆบ้างนะครับ นั่นแหละ แต่ว่าเรามีเหรียญไอ้รองเท้านะ เหรียญรองเท้านี่มันแยกกันนะครับ มันแยกกับไอ้ตัวหมวกนะ ทีนี้ เรามาใช้เหรียญในรองเท้ากันทำดีกว่า นี่นะครับ มันคือ Racing Shoe นะ มันคือรองเท้าคู่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันติดความสามารถพิเศษเนี่ย จริงๆแล้วคือเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องอัปเกรดให้มันบวก10นะครับ คือมันต้องรวมกับหมวกอะให้ได้21หรือมากกว่านะ เพราะงั้นเราต้องเอารองเท้าไปบวก10นะครับ มันจะได้21พอดี เพราะว่าหมวกเราเป็น11อยู่แล้วใช่ป่ะ ประมาณนั้น โอเค ทีนี้เรามาว่ากันต่อดีกว่า ก็อาจจะคลิปนี้มันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆก็ได้นะ ไม่ค่อยพูดมากทำเพลงนะครับ เราก็จะทำกันเลยเนาะ เราใช้เหรียญตัวนี้ในการ option แล้วก็สวมรองเท้าไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูออฟนะ ว่าพอออฟที่ผมอยากได้มันมีอะไรบ้าง โอเคครับ คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นนะ แต่ถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวผมแปะภาพให้แล้วกันเนาะ รองเท้านะครับ มันจะออฟได้ทั้งหมด2ช่องนะครับ ออฟกับ NPC ตัวนี้นะ ตัวน้องเมื่อกี้ที่ผมยืนอยู่ข้างหน้าน้องเขาไว้ สิ่งที่ผมอยากได้ก็เป็นอยากได้โซนนี้มากกว่า ที่อยากได้จริงๆคือโซนนี้นะ ผมอยากได้เป็น Attack Delay นะครับ Attack Delay 4 สักเม็ดหนึ่ง กับอีกเม็ดหนึ่งเป็น Spell หรือไม่ก็ Critical อันนี้คือสิ่งที่อยากได้นะ เพราะมันออฟได้2ช่องใช่ป่ะ แต่คิดว่าน่าจะยาก แต่ก็มาลองดูครับ ที่เหลือก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะ อันที่อยากได้จริงๆก็น่าจะเป็น อิน น่าจะเป็นอิน เอจิ แต่ลักผมว่าน่าจะไม่คุ้มมันได้น้อยไป ที่เหลือยังพอได้อยู่นะ นี่นะครับ เงื่อนไข ถ้าเกิดว่าเราใช้ไอตัวเหรียญสีฟ้าๆเมื่อกี้ ที่ไม่ใช่เหรียญเขียวอะ ช่องที่1ก็คือช่องที่4ใช่ไหมเวลาออฟครั้งแรกจะใช้10เหรียญ ต่อมาใช้15เหรียญ ถ้าเกิดว่าเราจะรีเราก็ใช้15เหรียญนะครับ ฮะ อะไรนะ ใช้เหรียญอะไรรีนะ เหรียญเขียวรีอย่างนั้นเหรอ โอ้ยเฮียแล้วก็อีก200,000เอาล่ะผมว่าวันนี้คลิปมันน่าจะเสร็จเร็วมากๆเลยนะแบบว่า คือเรากะว่าจะเก็บเหรียญเอาไว้เพื่อทำหมวกแต่แบบ กูว่ากูรีจนตายแน่ๆเลยนะแบบนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคถือว่าผมมาทำให้ดูแล้วกันนะ มันกลายเป็นคลิปสอนทำอีกแล้วอย่างนั้นเหรอครับเนี่ยโอ้โหไม่เป็นไรนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรนะ เป็นยูทูบเบอร์สายเกมหน้าใหม่นะมันก็แล้วก็เป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่แล้วมันก็จะแบบปัญญาอ่อนหน่อยอ่ะโอเคครับไม่พูดมากเรามาเริ่มทำเลยดีกว่า ใส่รองเท้าให้เรียบร้อยคุยกับน้องเขาแล้วก็คุยไปนะครับ แล้วเราก็เรียกว่า Enchant Racing Shoes แบบนี้ การให้ความสามารถ Racing Shoe เราเลือกช่องที่4แล้วก็อย่าลืมนะคุณเราเลือกข้างล่างนะครับเราเลือกใช้ Special Enchant Racing Shoe Coin นะ นี่ โอ้อะไรอ่ะ เพิ่มอัตราปรากฏคุณสมบัติพิเศษด้วยเหรอเฮ้ยจริงดิเอาเยี่ยมไปเลยโอเคโอเคใช้อันข้างล่างนะเอานะ1 2ฮึบมันเพิ่มจริงหรือเปล่าครับเนี่ยดูดิยังไงยังไงออฟอะไร เพิ่มห้องเลยเอา <laughs> ใจเย็นใจเย็น เอาใหม่เราต้องออฟอีกรอบหนึ่งนะครับ enchant เอาอ๋อลืมใส่รองเท้าโทษโทษโทษผมเอารองเท้าไว้ที่เลข7แล้วกันเอากดใส่ง่ายดีโอเค เดี๋ยวนะ กด enchant racing shoes ช่องที่ต้องช่อง3ใช่ปะ อ่ะเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว กดล่างนะกดล่างนะเกือบแล้วนะ โอเคครับมันเพิ่มจริงปะเนี่ย เพิ่มก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ มันอาจจะ หยาบๆหน่อยนะช่องผมก็ขอให้ทุกคนทำใจด้วยนะครับ โอเคโอเคโอเคมีอะไรมีอะไรไม่เป็นไรนะครับมีอะไรเรา reset นะครับ reset ผมมีเหรียญอยู่ 1,020อะรีเพื่อช่างแม่ง ให้มันได้ออฟดีๆสักอันหนึ่งโชว์แล้วกันเนาะ อ๋อ เอ้ามัน reset ด้วย Special Enchant Racing Shoe Coin ได้ด้วยเหรอใช้ไงอ่ะ เอ้ามันใช้ไงอ่ะ ไม่เห็นบอกเลย ในการ reset ใช้ Material Medal โรลทาร์ชูจำเป็นต้องมี Enchant ครบทั้งสองช่อง เอ้าตกลงมันใช้ได้ปะเนี่ย reset ด้วย Special ตรวจสอบไอเทมและวัตถุดิบแล้วต้องการ reset Enchant หรือไม่ ทำการ reset อ่าฮะ reset แล้ว โอเค เอ้า อ๋อ อะไรวะ โอเคครับ โอเค ผมไม่ต้องคิดมากนะ ผมสามารถใช้เหรียญฟ้าในการ reset ได้นะ โอเค สบายใจแล้ว นี่ครับ พอเรา reset แล้ว orb มันก็จะหายหมดเลยนะ เอาใหม่เอาใหม่ เรามาสุ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะ enchant แล้วก็ช่องที่4ใช้อันล่างนะ ปึ๊บ นี่เป็นไงมันเพิ่มจริงหรือเปล่า ยังไงครับ 1 2เพิ่มหมอเพิ่มแม่มึงสิ ไอ้สัส มึงเพิ่มที่ไหน มึงเพิ่มกับใคร ไอ้เวน เพิ่มก็เหี้ยแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ยังเป็น AG อยู่ ถ้าเกิดออกมาเป็นAttack Delay หรือว่า Critical มันก็ยังพอทนนะ Enchant ห้องที่3อันล่าง อันล่าง ยังไงครับ ยังไงครับ 1 2 โอ้โห ชีวิต แม่งอย่างหนัก สัตว์เอ้ย นั่นแหละนะ คลิปนี้ก็น่าจะเพลินๆไปนะครับ ก็คือรีจนลูกบวชเลยนะ กว่าผมจะทำของที่ต้องการได้ตอนนี้น่าจะใช้เวลาสักพักใหญ่ๆ เอาลูกมันนั่งครับเมาพ่อทำไม ออกไปก่อนลูก พ่อทำคลิปก่อนนะ เดี๋ยวพ่อเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บเมาส์ โอเค ทำการ reset หัวจะปวด เอาใหม่ เอาใหม่ รีใหม่ enchant ใหม่นะ คราวนี้ขอแบบเบิ่มๆนะ เอาแบบเจ๋งๆเลยนะ 1 2 3ใจเย็นๆมีตรงนี้นะครับ 1 2 3ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับ คือแบบว่า มันมีเพิ่ม rate จริงปะเนี่ย อันนี้ใครพูดครับว่าเพิ่ม rate ได้อะฮะ มันเพิ่ม rate จริงๆเหรอ กูถามจริง มันเพิ่มจริงๆเหรอครับเนี่ย กูเริ่มไม่ลุ้นแล้วนะ พ่อของเธอ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย มันเยี่ยมไปเลยเหรอนะ คือตังผมก็ล่อยหล่อไปเรื่อยๆนะครับ ทุกการที่เรา reset 1ครั้งเนี่ย เราก็ใช้เงิน 200,000 ด้วยนะ นี่ <laughs> คือตังจะหมดแล้วนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรครับเนี่ย ถ้าสักพักหนึ่งตังหมดก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ผมว่าผมจะ off จนกว่าเงินผมจะหมดอ่ะ ตัวเนี้ย ถ้าเงินตัวเนี้ยหมดผมก็เลิกอ่ะ ช่องที่4ใช้ special โอเค ยังไงครับ 1 2 3 เฮ้ย มาว่ะ critical 3วู้ มาแล้ว มาแล้ว โอเค ผมชอบ ได้แล้ว ได้คี3หน่วยนะ ที่ผมต้องการจริงๆ มันไม่ใช่ cri dam แต่ที่ผมอยากได้คือ cri rate นะ เนี่ย critical 3ก็ได้คี3หน่วยเหรอ ก็ไม่แย่นะสำหรับผม โอเค โอเค ผมว่ารอบนี้เริ่มดีแล้ว เริ่มมาแล้ว เหลืออีกอันนึง แต่ถ้าได้อย่างนี้ผมก็อาจจะไม่คิดมากนะ เอาต่อไปเป็นอะไรก็ได้แหละ ไป มา enchant ต่อไปช่องที่3นะครับ ไป เฮ้ยโชคมันเริ่มมาแล้วมันต้องแบบว่าเป็นออฟพิเศษ เอ็นจี เด็กพ่องเด็กูไม่ได้ใช้เด็กเลยสัตว์ ก็นะครับสรุปว่าวันนี้เราก็ได้มาเป็น Critical 3 นะ ถามว่า Critical 3 มัน โอเคหรือยัง ถามเงินในกระเป๋าตังกูด้วยเออมันพอไหมอะไรแบบนี้ <laughs> คุณว่าถ้าเราจะออฟให้ได้ออฟพิเศษ2อันติดกันเนี่ยมันยากวะ คือจริงๆแล้วนะครับออฟพิเศษเนี่ยมันก็มีมากมายก่ายกองแต่ว่าหนึ่งในมากมายก่ายกองเราก็ได้ Critical Level 3ที่เราอยากได้มาแล้วนะ แต่ว่ามันได้ cri rate 3หน่วย แต่ว่า อ๋อแต่ว่ารองเท้ามันได้ SPD 10% อยู่แล้วนี่หว่า งั้นจริงๆเราอาจจะไม่ต้องทำ Attack Delay แล้วเนี่ย เออเราก็เอาคี3โอเคพอแล้วงั้นผมว่าผมพอแล้วเราไม่โลภมากนะรองเท้าคู่นี้ผมว่าผมโอเคกับมันแล้วครับ ผมอาจจะไปรีในอนาคตนะแต่ว่าสำหรับวันนี้พอก่อน <laughs> ผมอยากเก็บตังค์ไว้ทำหมวกมากกว่านะเอาวันนี้มายืนบังกูทำไมวะเนี่ย โอ้ยเนาะเออโอเคโอเค โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก้าวจากGRIZZ STUDIO ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ เพิ่มก็เฮียแล้วไอ้สัส